ครับกับสวัสดีเพื่อนๆชาวคริปโตมูลทุกคนนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของกราฟเหรียญ Luna Classic เหมือนเดิมนะครับในส่วนของการอัปเดตจุดแนวรับแนวต้านนะครับและ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงเหมือนเดิมนะครับก็สำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับครับก่อนที่เราจะไปรับชมในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับก็สำหรับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับกราฟก็มีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับต่ำสุดนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับก็อย่างที่เราได้อัปเดตกันไว้นะครับในส่วนนี้นะครับก็ปัจจุบันนะครับราคาของเหรียญ Luna Classic ก็มีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0043 บาทนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอัปเดตแนวโน้มกันต่อนะครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตเหรียญ Luna Classic นะครับก็มาเริ่มในส่วนของการอัปเดตกันเลยนะครับก็ในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับสำหรับแนวรับนะครับเหรียญ Luna Classic ก็อยู่ที่ราคา 0.0034 บาทนะครับและแนวรับจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0039 บาทนะครับและในส่วนของจุดแนวรับจุดนี้นะครับซึ่งตอนนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับสำหรับ แนวรับที่ราคา 0.0044 บาทนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับจุดนี้นะครับก็เปลี่ยนเป็นแนวต้านนะครับสำหรับราคา 0.0044 บาทนะครับกราฟก็สามารถทะลุลงมาได้นะครับต้องเปลี่ยนเป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็สำหรับจุดแนวรับนะครับก็จะมีด้วยกัน2จุดนะครับสำหรับจุดต่อไปนะครับแนวต้านจุดที่1นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0044 บาทนะครับและในส่วนของจุดแนวต้านจุดที่2นะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0050 บาทนะครับและแนวต้านต่อไปนะครับก็อยู่ที่ราคา 0.0056 บาทนะครับและในส่วนของแนวต้าน 0.00600 บาทนะครับและ 0.00700 บาทนะครับในส่วนของจุดแนวต้านนะครับก็โดยรวมนะครับในส่วนของจุดแนวรับแนวต้านนะครับก็มีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งเป็นจุดราคา 0.0044 บาทนะครับสำหรับในส่วนของจุดเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นในส่วนของแนวรับนะครับกราฟก็เกิดทะลุลงมาได้นะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นในส่วนของจุดแนวต้านนะครับผมก็ทั้งสองฝั่งนะครับที่เป็นในส่วนของราคานะครับฝั่งขวามือนะครับจะเป็นในส่วนของราคาบาทไทยนะครับและในส่วนของฝั่งซ้ายมือนะครับก็จะเป็นในส่วนของดอลลาร์นะครับจุดนี้ก็ทำขึ้นมานะครับเพื่อให้เพื่อนๆนะครับได้เห็นถึงราคาทั้ง2แพลตฟอร์มนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ในส่วนของแพลตฟอร์มดอลลาร์นะครับก็จะได้ดูควบคู่กันไปนะครับในส่วนนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับจุดนี้นะครับเราก็มาเริ่มอัปเดตกันเลยนะครับสำหรับในส่วนของจุดแนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลบในส่วนของจุดเดิมนะครับที่เราได้อัปเดตกันไว้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของการอัปเดตแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับจุดนี้นะครับถ้าเกิดกราฟมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับทะลุในส่วนของราคา 0.0044 บาทขึ้นมาได้นะครับก็ในส่วนของแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับสำหรับในส่วนของการวิ่งของกราฟนะครับสำหรับเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จุดแนวโน้มการวิ่งของกราฟนะครับก็จะขึ้นมาที่ราคาประมาณ 0.0048 บาทนะครับซึ่งเป็นในส่วนของจุดตรวจสอบนะครับ ซึ่งจุดเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับก็ถ้าเพื่อนๆได้ รับชมในส่วนของคลิปวิดีโอเก่านะครับผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของเส้นจุดนี้นะครับก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับในส่วนของแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟนะครับก็ต้องผ่านในส่วนของจุดแนวต้านจุดนี้ขึ้นไปได้ก่อนนะครับในส่วนต่อไปนะครับรูปแบบก็อาจจะออกมาในรูปแบบการขึ้นประมาณนี้นะครับสำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับ ก็จุดต่อไปนะครับกราฟก็อาจจะมีแนวโน้มพุ่งขึ้นมาที่ราคา 0.0048 บาทขึ้นมาได้นะครับในส่วนของจุดตรวจสอบจุดเส้นสีน้ำเงินจุดนี้นะครับ ครับสำหรับในส่วนของแนวโน้มเทรนขาขึ้นนะครับกราฟก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับในส่วนต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามารับชมในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาลงกันนะครับ ครับสำหรับในส่วนของจุด pattern แนวโน้มเทรนขาลงนะครับจุดนี้ถ้าเกิดกราฟยังไม่สามารถผ่านในส่วนของแนวต้านที่ราคา 0.0044 บาทขึ้นไปได้นะครับก็ในส่วนนี้นะครับการทำ pattern แนวโน้มเทรนขาลงนะครับกราฟก็จะออกมาในรูปแบบประมาณนี้นะครับ ครับจุดต่อไปที่กราฟจะปรับตัวลงมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของแนวรับเดิมนะครับที่ราคา 0.0039 บาทนะครับก็ถ้าในส่วนของราคาดอลลาร์นะครับก็จะอยู่ที่ราคา 0.00114 ดอลลาร์นะครับในส่วนนี้นะครับ ก็สำหรับ pattern แนวโน้มเทรนขาลงนะครับก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับในส่วนของแนวโน้มการวิ่งของราคานะครับ ถ้าเกิดกราฟมีแนวโน้มปรับตัวลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของราคาแนวรับที่ราคา 0.0039 บาทนะครับ สำหรับในส่วนของ pattern แนวโน้มเทรนขาขึ้นและขาลงนะครับก็จะมีรูปแบบประมาณนี้นะครับในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับมีจุดไหนที่สงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามาใต้คลิปวิดีโอได้นะครับสำหรับในการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ไม่ได้มีเจตนาเชิญชวนให้เพื่อนๆลงทุนแต่อย่างใดนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงเพื่อนๆควรศึกษาข้อมูลนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนนะครับในส่วนของ การลงทุนนะครับก็เป็น เงินของเพื่อนๆนะครับ เงินของเรานะครับ ก็พิจารณานะครับ และศึกษาก่อนลงทุนนะครับผม ครับก็ในส่วนของการวิเคราะห์ส่วนตัวนะครับ ถ้ากราฟปรับตัวขึ้นมาในรูปแบบนี้นะครับคิดว่านะครับกราฟก็อาจจะมีแนวโน้มปรับตัวขึ้นมานะครับ ที่จุดตรวจสอบที่ราคา 0.0047 บาทนะครับ สามารถดีดตัวขึ้นมาได้นะครับแต่จะสามารถผ่านปรับตัวข้ามราคานี้ขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ ตรงนี้เราก็ต้องมาติดตามกันต่อนะครับ ในส่วนของ ราคานะครับ ว่าจะสามารถติดกับตัวข้ามขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับโอเคนะครับสำหรับการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของแนวโน้มของเหรียญ Luna Classic นะครับ ก็มากล่าวกันพูดคุยกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับครับก็ในส่วนของการอัปเดตนะครับ ก็ถ้าเกิดนะครับมีจุดไหนที่ติดขัดนะครับ ก็ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ในส่วนของการอัปเดตคลิปวิดีโอนี้นะครับท้ายคลิปนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับช่อง Crypto Moon กันด้วยนะครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆนะครับ มีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็พบกันใหม่นะครับในคลิปวิดีโอต่อไปนะครับ สวัสดีครับ